นี้อยู่ที่โอมินนะคะ แล้ววันนี้นี่พี่การนะคะ
ค่ะ
ต้องเรียกว่าเป็นโปรของที่นี่เลยพี่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
การเป็นทุกอย่างใช่ไหมคะ
ทุกอย่างแล้ว
ทำได้ทุกอย่างที่นี่นะคะ
นิดนึงค่ะ
อ่ะอยากให้พี่การช่วยแนะนำเนี่ยคิมที่สองตัวเนี้ยของจิ๊บกับน้องนัทเนี่ยค่ะ ตัวนี้คืออะไรคะ
ตัวนี้นะคะอันนี้จะเป็น Hunter ค่ะ
เผื่อคนคนชอบถามจิ๊บ ฮันเตอร์ฮันเตอร์อะไรคะ
ค่ะ อันนี้มันเป็นด้ามแบบลายจุดนะคะสิบสองจำปาเสียดาวค่ะ
เสือดาวใช่ไหมคะ
ค่อนข้างจะหายากนะช่วงนี้อะค่ะ ค่ะ
อืมสิบสองจำปาด้วยฮันเตอร์สามด้วยเห็นพี่โอบอกว่าเอไอตัวเนี้ยหายากแล้วด้วยใช่ไหมป้ายเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะป้ายป้ายแบบนี้ไม่ค่อยได้ทำแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นป้ายป้ายเดี่ยวเป็นป้ายงานเลยค่ะ
อืม
เป็นงานเทเลยค่ะ
แล้วของน้องนัทล่ะคะ
ของน้องนัทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น The Art of Q ค่ะ เป็นป้ายขวัญเพชรเลยค่ะ ป้ายกลม แล้วก็ด้ามก็จะเป็นพยูเจ็ดสีสิบสองจุดปาเหมือนกันค่ะ อันนี้สอนนอกต้น ไม้ก็จะค่อนข้างหายากเหมือนกัน
สอนนอกต้น
คืออะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
สอนนอกต้น
มันจะแบบพุ่งๆไงถ้าต้นมันจะ
โอ้สอน
อ๋อ
พุ่งถ้าสองแบบในต้นมันก็จะแหลมๆค่ะ
นอกต้น อย่างของจิมเนี่ยไม้มันสีเหลืองกว่าเขาเรียกไม้อะไรนะคะ
ถ้าเป็นสีเหลืองกว่านะคะบางทีคือแบบไม้มันบ่นบ่นแบบนานใช้เวลา
ทนนาน
บ่มนาน
นานใช่ค่ะ แล้วมันก็จะเป็นธรรมชาติของไม้เลย
เป็นสีออกเหลืองๆใช่ไหมคะยิ่งยิ่งใช้ไปเรื่อยๆสีมันก็จะยิ่งเหลืองขึ้นใช่ไหมคะโอ้ยวันนี้ขอบคุณพี่การ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อได้ความรู้เลยค่ะ
มาก ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อได้ที่ไหนคะพี่การ
โอมินค่ะ
แหมแล้วมีเพจอะไรไหมคะ
ไลฟ์มีเพจค่ะ
ออนไลน์
มีทั้งเพจ Facebook แล้วก็ไลน์ค่ะ
อ๋อติดต่อ
ค่ะ
ค่ะก็ติดต่อได้เลยนะเดี๋ยวเราลง
ได้เลย ก็ชื่อโอมินเนาะ
เดี๋ยวเราลงเอาไว้ให้เนาะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่การนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย